สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมเราจะมาสอนในเรื่องของการลง mod ถนนเนาะการลง mod ถนนเนี่ยก็คือมันจะเป็นให้ถนนแบบเออดูแบบดู smooth ขึ้นเนาะโอเคปะอ่าแบบว่าดูแบบเออนั่นแหละ <laughs> โอเคอ่ะเรามาเริ่มกันเลยอย่างแรกนะครับผมโหลดลิงก์ได้ description นี้นะครับผมอ่าพอเราโหลดปุ๊บเราก็ได้เราก็จะได้อันนี้มาใช่ไหมอ่ะให้เรากดกดเข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ก๊อปไฟล์ตรงนี้ครับ Ctrl C ครับผม ทีนี้เราก็ไปที่อุ้ยทำปกไว้แล้ว โป๊แตกหมดเลย <laughs> อ่ะแล้วก็รอ นี่นี่ฮะ แล้วก็ไฟล์เมื่อกี้ที่ลงไว้ใช่ปะเอ้ยที่ไฟล์ <laughs> เราก็เอาลิงก์เมื่อกี้ที่ก๊อปไว้แล้วก็มาโหลดครับผม อันนี้โฆษณาเอาออกก่อน อ่ะเดี๋ยวรอมาโหลดเสร็จก่อนนะ โอเคครับผม เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมให้เราทำการแตกไฟล์เนาะ เอ้า อะไรอ่ะหืมหืมอ๋อ พื้นที่ไม่พอเหรอ เกิดอะไรขึ้น วายพื้นที่ เอ้าทำไมอยู่ที่พื้นที่เต็มมาเนี่ย งงมากเลย โอ้ my gosh เมื่อกี้ยังสิบกว่าเลยนะ อ่ะ ช่างมันเถอะ อ่ะ แล้วก็เอาไปไว้ไดอารี่ก็ได้นะครับ สมมติเราแตกไฟล์เนาะ อ่ะ ต้องรอโหลดอีกเหรอเนี่ย อ่ะ โหลดก็โหลด เดี๋ยวเรามาโหลด รอมาโหลดสักครู่นะครับผม โอเคครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม ให้เราไปที่ เอ่อ mod ครับผม ไฟล์ mod อ่ะ สมมุติมันอยู่ด้านนี้ใช่ไหม ให้ไปที่ไฟล์ mod เอ็กซ์ หกสี่ ดี แอล ซี pack นะครับ แล้วก็กดเข้าไป เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ต้องเอานี้ลง <laughs> เอานี้ลงนะครับผม เอาโฟลเดอร์ลงนะ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ไปที่ เอ่อ ไปที่ update rpf นะครับผม ไปที่ common นะฮะ data นะครับผม แล้วก็ไปที่ ดี แอล ซี list นะครับ กด edit ครับผม เลื่อนมาข้างล่างสุดเนาะ แล้วก็กด enter แล้วก็ไปที่ note เนาะ แล้วก็ copy ตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็ลง แล้วก็ save จบแล้วแค่นี้ <laughs>